ปฐมบทเมื่อนักล่าสังหารกลายเป็น นักล่ารับจ้าง ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่ 20 จากสถานการณ์สู้รบบนเนิน 417 แม้ว่าจะได้ศพไอ้พวกเวียดกงกว่า 50 ศพ แต่ศพของฝ่ายทหารลาวนั้นกลับมากกว่าเกือบเท่าตัวแสดงให้เห็นถึงฝีมือในการรบได้เป็นอย่างดี การสูญเสียอเมริกันถึง 6 คนทำให้พันตรีโรเจอร์และพันตรีคอลลินแค้นใจเป็นอย่างมากเวลาที่ล่วงเลยมาแล้วถึง 3 วันจากวันเสร็จศึกเนิน 417 ทั้งสองคนพกเอาแต่ความกลัดกลุ้มและซีเรียสผิดกับพวกนักล่ารับจ้างที่ไม่มีอะไรมาเป็นกังวลตลอดเวลามีแต่คำว่าพักผ่อนเพราะถือว่าว่างเว้นจากภารกิจแม้ทุกคนจะรู้อยู่แก่ใจว่าพันตรีอเมริกันทั้งสองกำลังกลุ้มเรื่องอะไรอยู่ก็ตามแต่ทั้ง 12 คนก็ไม่ได้แสดงอาการอะไรออกมาให้เห็นแล้วก็รู้อยู่แก่ใจอีกว่าการสูญเสียกำลังพลภารกิจที่ไม่เสร็จสมบูรณ์และไอ้ค่ายเวียดกงที่เป็นก้างตำคอทั้งหมดนี้รวมกันคือสิ่งที่พันตรีอเมริกันทั้งสองต้องการจะแก้แค้นต้องการจะเคลียร์ให้ออกจากสมองแผนการปฏิบัติทั้งหมดจะทำได้หรือไม่อยู่ที่การอนุมัติของพันเอกนอร์แมนแต่เพียงผู้เดียว เช้าวันนั้นคนทั้ง 12 คนบนโต๊ะอาหารในที่พักในบริเวณสถานทูตอเมริกาทั้งหมดทานอาหารเช้ากันไปคุยกันไป เมเจอร์ ผมเห็นคุณไม่สบายใจมาหลายวันแล้วนะคุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่า จ่าดาวเหนือเป็นคนเอ่ยถามขึ้นก่อน เอาตรงๆนะนอสตา ผมอยากถล่มค่ายไอเวียดกงแม่มชิบหายเลยแต่นอร์แมนไม่อนุมัติ ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเมเจอร์นี่ไม่ใช่บ้านพ่อเมืองแม่ของเรานี่นา จ่าดาวเหนือตอบแบบขวานผ่าซาก คิดอย่างคุณมันก็อาจจะถูกแต่อย่าลืมว่าเราเป็นทหารแล้วอีกอย่างอเมริกัน6คนนั่นน่ะก็เป็นคนที่ผมรักมากผมอยากแก้แค้นให้เขา จ่าดาวเหนือไม่ตอบคงแทะไก่งวงอบต่อไปมันไม่สนใจ ถ้าทางผมจะให้พวกคุณช่วยพวกคุณจะโอเคไหม มีเงินจ้างอะพวกผมทำทุกอย่างเลยครับ จ่าดาวเหนือตอบแบบง่ายๆการที่อยู่กันมาหลายเดือนแล้วทำให้คนสองพวกเริ่มเข้าใจกันสามารถใช้คำพูดบางคำได้โดยไม่ถือสา ผมอยากถามอะไรคุณหน่อยสิไอ้อาวุธที่พบบนเนิน 417น่ะมันเป็นของอเมริกันแล้วมันไปอยู่กับพวกเวียดกงได้ยังไงจ่าดาวเหนือเป็นฝ่ายถามขึ้นบ้าง ไอ้พวกลาวระยำนั่นแหละมันเอาไปขายในตลาดมืดไอ้พวกนี้มันเลวที่สุดเลยมันไม่คิดหรอกว่าของที่มันเอาไปขายน่ะสักวันมันจะย้อนกลับมาทำลายตัวมันเอง จ่าดาวเหนือหัวเราะในลำคอ สักวันมันคงขโมยปืนใหญ่ขโมยรถถังไปขายแล้วนะก็อาจเป็นได้นะนอสตาแม้แต่รถยนต์มันยังขโมยไม่เว้นแต่ละวันเลย จ่าดาวเหนือไม่ถามหรอกว่ารถยนต์ทหารที่มันขโมยไปแล้วเอาไปวิ่งที่ไหนในเมื่อเมืองลาวมีแต่ป่าแต่เขาไม่จำเป็นเลยที่มันจะต้องออกมาวิ่งในเมืองวิธีการดำเนินการรบของฝ่ายคอมมิวนิสต์ในเอเชียเวียดนามใต้ลาวเขมรและไทยนั้นพวกมันไม่ต้องไปหาซื้อของแพงจากที่อื่นเลยหาซื้อในตลาดมืดนั่นแหละบรรดาพวกคอร์รัปชันจะหาไปขายให้กับมันเองอย่างคลังน้ำมันคลังอาวุธของนายพลกองแลนั้นเป็นไรล้วนแต่เป็นของที่ออกมาจากกองทัพอเมริกันทั้งสิ้น ความเงียบเข้าปกคลุมความคิดแต่ละคนล่องลอยไปคนละทิศละทางกระทั่งเสียงวิทยุดังขึ้นพันตรีคอลลินเป็นคนพูดเอง นอร์แมนเรียกพวกเราทั้งหมดไปพบในตอนเช้าวันนี้ พันตรีโรเจอร์ยิ้มออกมาทันทีที่ทราบคุณมีงานทำแล้วนอสตาลองแบบนี้ผมเชื่อได้ว่านอร์แมนอนุมัติแล้ว พันตรีโรเจอร์ยิ้มให้กับทุกคนบนโต๊ะอาหารแล้วมุ่งไปยังที่ทำงานของเสนาธิการใหญ่ทันที ภายในห้องยุทธการพันเอกนอร์แมนกับนายทหารอเมริกัน 4-5 คนนั่งคอยอยู่ก่อนแล้วพวกไปทีหลังตั้งเลือกที่นั่งเอาตามใจชอบซึ่งก็พอจะพูดกันได้รู้เรื่องโดยง่าย เมื่อทุกคนพร้อมพันเอกนอร์แมนเริ่มทันที โอเคเมเจอร์โรเจอร์ผมอนุมัติแผนการโจมตีค่าย VC ของคุณ ภาพถ่ายบนจอฉายภาพนิ่งเริ่มปรากฏโดยนายทหารฝ่ายข่าวประกอบคำอธิบาย นี่คือภาพที่ตั้งค่ายของมันซึ่งถ่ายจากทางอากาศภายในค่ายมีอาคารที่พักประมาณ 20-30 หลังแต่ละหลังพักนอนได้ประมาณ 4-6 คนนอกจากนั้นยังมีโรงประชุมสนามกีฬาบาสเกตบอลหรือวอลเลย์บอลโรงครัวอาคารบก.อยู่บนเนื้อที่ประมาณครึ่งตารางกิโลเมตรกำลังรบในค่ายมีประมาณ 250-300 คนเป็นกำลังรบหลักทั้งสิ้นอาวุธที่ใช้มีปืนกลขนาด 12.7 มิลลิเมตร RPG และ AK-47 เท่านั้นรอบค่ายมีร่องเลดชนิดทอดถึงกันหมดมีบังเกอร์ดินทุกระยะ 30 เมตรรอบนอกมีการวางกับระเบิดห่างจากขอบค่ายออกมาถึง 300 เมตรทางเข้าออกค่ายที่เป็นถนนมีทางเดียวแต่ทางที่คนจะเดินเข้าออกทำได้โดยรอบฐานหากรู้ช่องทางหลบกับระเบิด นายทหารฝ่ายข่าวเปลี่ยนสไลด์แผ่นต่อไป และนี่คือภาพที่ถ่ายทางพื้นดินจะเห็นได้ว่าอาคารทุกหลังขุดลึกลงไปในพื้นดินแล้วใช้ไม้ซุงทำหลังคาดินที่ปูทับไม้ซุงจะมีหญ้าและต้นไม้ขึ้นปกคลุมช่วยการพรางเป็นไปอย่างธรรมชาติที่สุดข่าวสารจากฝ่ายข่าวมีเท่านี้ นายทหารการข่าวกล่าวจบแล้วกลับมานั่งคนต่อไปคือนายทหารฝ่ายยุทธการที่จะว่าต่อบนแผนที่ขนาด1:50,000 ที่ติดอยู่บนแผงล้อเลื่อน ค่ายนี้ตั้งอยู่ในป่าในหุบเขาเราสามารถใช้อาวุธหนักจำพวกคอตั้งยิงจากยอดเนินที่อยู่รอบค่ายได้หลังจากนั้นใช้กำลังทหารราบเข้าตีและยึดพื้นที่ต่อไปผมคิดว่าใช้กำลังทหารราบสัก300คนคงจะพอเพียงทางคุณมีอะไรไหมนอสตา นายทหารยุทธการจบคำบรรยายเอาง่ายๆแล้วหันมาถามทางจ่าดาวเหนือเล่นเอาคนถูกถามงง เอา ผมยังไม่รู้เลยครับว่าผมต้องทำอะไรในงานนี้ คุณคือชุดสเกลนำกำลังเข้าโจมตี ไม่ไหวหรอกเมเจอร์ ลักษณะที่พักในค่ายของมันแบบนั้นอย่าว่าแต่คอเลย ผมต่อให้เป็นปืนใหญ่ฮาววิสเตอร์ 155 มิลลิเมตรก็ทำลายมันไม่ได้ แล้วการที่เมเจอร์จะใช้กำลังทหารราบบุกเข้าไปอ่ะมันเป็นการฆ่าตัวตายชัดๆนะครับ คุณลืมดงกับระเบิด บังเกอร์ แล้วตอนเนี้ยมันก็ได้รับอาวุธกระสุนจำนวนใหม่แล้วด้วย เมเจอร์จะทำยังไง จากคำพูดอันชัดถ้อยชัดคำของจ่าดาวเหนือทำเอาทุกคนถึงกับอึ้ง ทุกคนต้องยอมรับในความคิดเห็นของจ่าดาวเหนือ บรรยากาศในที่ประชุมเงียบกริบ เงียบกระทั่งได้ยินแม้แต่เสียงหายใจของตัวเอง พันตรีโรเจอร์ลุกจากที่นั่งเข้าไปหานายทหารยุทธการที่พลาออกจากแผนที่เราเข้าไปคุยกับพันเอกนอร์แมน พวกที่นั่งอยู่ไม่รู้ว่าทั้งสามคนคุยอะไรกัน เพราะเป็นการคุยกันเบาๆ สักครู่ทั้งสามจึงแยกกันกลับออกมานั่ง โอเคนอสตา เหตุผลของคุณถูกต้อง ผมอยากจะทราบวิธีการของคุณบ้างถ้าอย่างนั้น โอเค ขอบคุณครับ ถ้าเป็นผมนะ ผมจะเปิดป่าบริเวณนั้นให้โปร่ง ให้ทุกสิ่งทุกอย่างแบนราบลงกับพื้นดิน ทำให้หลุม ทำให้ร่องเลด คนเข้าไปอาศัยหลบซ่อนไม่ได้ และทำให้กับระเบิดพินาศทั้งหมดเสียก่อน คุณจะทำแบบไหน ก็ในเมื่ออเมริกันสามารถทิ้งระเบิดปูพรมฮานอยได้ เพียงค่าย VC เล็กๆแค่นี้อเมริกันทำไม่ได้เหรอครับ การทิ้งระเบิดในฮานอยเราใช้ B-52 ต่อเป้าหมายใหญ่ๆ แต่สำหรับเป้าหมายนี้มันเล็กเกินไป เรากลัวประชาชนจะได้รับผลกระทบ ก็เมเจอร์จะใช้ B-52 ไปทำไมล่ะครับ ใช้แค่ T-28 นักบินม้งหรือว่านักบินลาวก็ได้ แล้วเอานาปาล์มหย่อนลงทีละลูกทีละลูกสัก 20-30 ลูกไม่ได้หรือไงครับ โอเคนอสตาถ้าหลักการนี้ผมยอมรับนะ พันเอกนอร์แมนพูดออกมาเอง พันตรีโรเจอร์แววตาวาวโรดด้วยความพอใจ หันมามองจ่าดาวเหนือ ก่อนที่จ่าดาวเหนือจะพูดต่อ ผมจะไปอยู่บนยอดเนิน เป็น forward air guide ให้เข้าโจมตีในตอนดึก ต้องทิ้งระเบิดอย่างต่อเนื่องครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด หรือจนกว่าป่าจะราบสามารถมองเห็นพื้นดินกำลังทหารราบล้อมวงนอกห่างจากขอบค่ายระยะประมาณสัก 1,500 เมตร เพื่อป้องกันอันตรายจากระเบิด และเพื่อเป็นการปิดล้อมไอ้พวกที่แหกออกจากค่าย การทิ้งระเบิดควรจะทำ2ครั้ง คือในตอนดึกกับตอนเช้าเมื่อสว่าง เราก็ใช้รถถัง APC นำกำลังทหารอีกส่วนหนึ่งบุกเข้าไป การส่งกำลังรถถังเข้าไป ก็ต้องแน่ใจแล้วว่าการเคลื่อนไหวทางภาคพื้นไม่มี หรือสามารถตรวจการได้เป็นอย่างดีแล้ว เรื่องนี้ไม่ต้องห่วง ทางผมจัดการเอง หากเป็นไปได้ผมจะเข้าไปที่ขอบค่ายของมันด้วยตัวเองเลย โอเคนอสตา ผมยอมรับในตัวคุณอีกครั้ง ขอบคุณครับพันเอกนอร์แมน งานเนี้ยทางผมจะล่วงหน้าไปก่อน เพื่อหาแนวโจมตีและแนววางกำลังทหารราบ คิดว่าภายใน 3 วันคงเรียบร้อย ขอให้ทางคุณเตรียมเครื่องT-28 ให้พร้อมก็แล้วกัน อย่าลืมว่าต้องทิ้งระเบิดให้ลงครอบคลุมทุกตารางนิ้วมันเลย จึงจะมีทางเผด็จศึกมันได้ การประชุมปิดลงหลังจากทั้งหมดได้พูดคุยกันทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวทั้ง14คนเดินทางกลับที่พักเตรียมออกเดินทางในค่ำคืนนั้นเลย ไม่น่าเชื่อที่พันตรีอเมริกันทั้งสองขอร่วมออกภารกิจด้วย การเดินทางในค่ำวันนั้นไม่ยุ่งยากอะไรเดินทางโดยรถยนต์ไปตามถนนหมายเลข7แล้วลงเดินต่อเข้าไปในดงทึบด้วยระยะเพียง 7-8 กิโลเมตรกล้องส่องเวลากลางคืนที่ทุกคนมีช่วยให้การเดินทางเป็นไปได้อย่างรวดเร็วหากจะต้องสวนทางกับไอ้พวกศัตรูก็สามารถที่จะเห็นได้ก่อนแต่ก็เชื่อว่าป่าทึบแบบนั้นไอ้พวก VC ไม่ออกมาเดินเพ่นพ่านแน่ สว่างพอดีที่ทั้ง14คนมาถึงยอดเนินทั้งด้านเหนือของค่ายไอเวียดกงระยะห่างเกือบกิโลเมตรไม่เป็นปัญหากับการใช้กล้องส่องสองตาส่องตรวจการภาพภายในค่ายปรากฏให้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่นายทหารฝ่ายข่าวบรรยายสรุปไม่ต้องลงไปลาดตระเวนอะไรให้เสียเวลาอีกแผนการชี้เป้าให้T28เข้าโจมตีอยู่ในสมองจ่าดาวเหนือหมดแล้วเพราะงานแบบนี้ไม่ใช่ครั้งแรกเคยทำมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนพันตรีโรเจอร์วิทยุให้ทางพันเอกนอร์แมนเตรียมการเข้าโจมตีได้เลยในค่ำคืนวันนั้น กลางวันวันนั้นทั้งวันนักล่ารับจ้างทั้ง12คนและ2พันตรีเอาแต่นอนพักผ่อนแต่พันตรีอเมริกันเพลิดเพลินกับภาพของศัตรูที่ส่องเห็นในกล้องขยายมากกว่าเพราะอาจจะเป็นครั้งแรกของแกที่ไม่มีโอกาสทำศึกแบบนี้ตลอดทั้งวันแกทั้งสองคนเฝ้าคุยแต่เรื่องความเสียหายและความตายของพวกเวียดกง และเช่นกันวันนั้นทั้งวันทหารราบลาวจากค่ายเวียงจันทร์เดินทางเป็นขบวนทยอยแทรกซึมเข้าป่าในเขตนั้นเพราะตามแผนแล้วทุกหน่วยต้องเข้าที่ให้แล้วเสร็จก่อน4 ทุ่มของคืนนั้นทุกหน่วยดำเนินงานของตัวเองไปอย่างราบรื่นโดยมีพันตรีคอลินเช็คพิกัดแผนที่ของชุดต่างๆอยู่ตลอดเวลา กระทั่งได้เวลา ตีหนึ่งของคืนนั้นเสียงเครื่องบิน T-28 ดังแว่วมาให้ได้ยินแต่ภายใต้เสียงของ T-28 นั้นปรากฏมีเสียงของฮอสอดแทรกอยู่ด้วยพันตรีโรเจอร์กดปุ่มสัญญาณแจ้งที่อยู่ทันทีฮอลำนั้นรู้ขั้นตอนปฏิบัติของตนดีจึงบินเข้าหา ทิศทาง 280 องศาระยะ 1,000 เมตรปฏิบัติได้พันตรีโรเจอร์สั่งการทางวิทยุถึงนักบินฮอในความมุ่งหมายก็คือให้ฮอทำการทิ้งพลุสัญญาณลงกลางเป้าหมายรอให้T-28 โจมตีต่อไปเพื่อเป็นการง่ายต่อการนำร่องให้กับเครื่อง เสียง flare ระเบิดขึ้นเมื่อกระทบพื้นดินนักบินหอฝีมือใช้ได้บินเข้าตามทิศทางองศาแล้วจัดระยะโดยมีทางพื้นดินคอยบอกอีกต่อหนึ่ง flare ลูกนั้นลุกเป็นลูกไฟดวงใหญ่อยู่กลางฐานของมันพอดีแสงไฟสีขาวเงินยวงมองลอดเข้าไปในดงไม้เห็นได้ไกลจนสุดสายตาT-28 ที่บินวนเวียนอยู่รอบนอกดึงเครื่องเข้าหาทันทีก่อนที่พวกเวียดกงจะตั้งหลักได้ทันลำแรกบินเข้าไปก่อนไม่มีการเปิดไฟแถมเป็นเวลากลางคืนไอ้ปืนกล 12.7 มิลลิเมตรจึงไร้ความหมาย นาปาล์มลูกแรกลงไปแล้วลูกไฟที่เกิดจากผงนาปาล์มลุกพุ่งขึ้นมาจนท่วมยอดไม้โดยที่ตกห่างจากแฟลร์ไม่ถึง100 เมตรได้ผลจริงลำแรกตีวงออกลำที่สองเข้าต่อ ห่างจากลูกแรกไปทางซ้ายเล็กน้อยดูเหมือนนักบินจะรู้รัศมีของเป้าหมายอยู่แล้วดังนั้นลำต่อๆมาจึงพยายามทิ้งให้รัศมีของเปลวไฟขยายออกจนรอบลำที่3ลำที่4ลำที่5ลำที่6ผัดกันหย่อนไข่เหล็กลงไปจนครบ10ลำลำละ2ลูกจากปีกทั้งสองข้าง ไม่เพียงเท่านั้นพันตรีโรเจอร์เกิดมันในอารมณ์สั่งให้นักบินเข้าโจมตีอีกคนละ2ลูกซึ่งก็ใช้เวลาไม่มากมายอะไรนักที่นักบินจะกลับไปติดระเบิดเข้าเครื่องใหม่อีกครั้ง เกือบ3ชั่วโมงเต็มของการโจมตีไม้ใหญ่ประเภทไม้เกี่ยงที่ใบเขียวตลอดปีแต่ติดไฟง่ายแม้สดๆก็ติดไฟได้เพราะในเนื้อมันมียางมากลุกติดไฟลามกันกว้างกว่าบริเวณค่ายของมันเสียอีกเมื่อมองจากเบื้องสูงลงมาพื้นที่ที่ติดไฟมันเหมือนกับทะเลเพลิงจริงๆเสียงระเบิดของกับระเบิดในดงเสียงคลังระเบิดออกมาแสดงถึงปริมาณความร้อนที่เผาผลาญไม้ใหญ่ล้มคลืนต้นแล้วต้นเล่าแต่ภาพภายในค่ายไม่สามารถตรวจได้แม้จะใช้กล้องส่องขยายดูก็ตาม บรรดาทหารราบที่ล้อมอยู่รอบนอกต่างรายงานเข้ามาว่าเหตุการณ์ปกติเกมการเผาผลาญด้วยนาปาล์มยังไม่จบ 7 โมงเช้าของวันรุ่งขึ้น T28 ชุดเดิมเข้าโจมตีอีกซ้ำคนละ2เที่ยวเช่นเดิมไฟที่ไหม้ลุกโชนตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่มอดดับกับโดนเติมเชื้อเข้าไปอีกลูกไฟที่สูงเกือบเท่าตึก3ชั้นอยากจะรู้นักว่าจะมีมนุษย์หน้าไหนบ้างที่ทนต่อความร้อนนั้นได้ป่าทั้งป่าราบลงกองกับพื้นไม่จำเป็นที่พวกนักล่ารับจ้างหรือใครจะต้องลงไปดูฮอ2ลำที่ถูกสั่งให้มารับชุดสเกลบนยอดเนินเพื่อตรวจพื้นที่เมื่อเวลาเกือบ 10 โมงเช้าของวันนั้นไม่มีอะไรเหลือเลยทุกอย่างกลายเป็นสีดำเหมือนกันหมดทั้งต้นไม้ทั้งอาคารที่พักรวมทั้งคนด้วยทหารราบทุกชุดเข้าสู่เป้าหมายพร้อมกันในลักษณะวงกลมล้อมรอบค่ายของมันสมทบด้วยรถถังแบบ ATC 12 คันไม่มีใครเข้าไปในค่ายของมันได้ไฟที่ไหม้สุมขอนไม้ขนาดใหญ่ไหม้แล้วไหม้อีก3วันก็ไม่ดับถึงจะเข้าไปไม่ได้ก็ไม่จำเป็นต้องเข้าเพราะมองเห็นอยู่แล้วว่าในนั้นไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่เลยแม้แต่มดหรือแมลงสักตัวพันเอกนอร์แมนแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองแทบไม่เชื่อว่าอานุภาพของนาปาล์มจะมากมายปานนั้นเราก็แทบไม่เชื่อเลยว่าในศึกยึดค่ายเวียดกงครั้งนี้พวกทหารราบไม่ได้ยิงกระสุนเลยแม้แต่นัดเดียวและที่สำคัญพันเอกนอร์แมนไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแผนการนี้เกิดจากมันสมองของจ่าสิบเอกทหารบกไทยที่มาในนามของนักรบรับจ้าง